มาดูในส่วนของการส่งเสริมอนุรักษ์ค่ะวัฒนธรรมท้องถิ่นกันบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เลือนหายค่ะ หนังประโมทัยอีสานนะคะ หรือว่าหนังบักตื้อชาวกาฬสินธุ์มหรสพเก่าแก่นะคะ ที่อยู่คู่กับชาวอีสานมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ นับวันก็ยิ่งถูกเลือนหายไปนะคะ เพราะว่าการรับช่วงต่อปัจจุบันนะคะ ก็หวังเพียงว่าได้นำเสนอให้กับคนรุ่นใหม่ได้รับทราบค่ะ นี่คือมรดกตั้งแต่อดีตของอีสานที่รอการสืบสาน โดยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะนำมาต่อยอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
คิดเอาไผดีเนาะเนาะเนาะเอาเมียบดอกเว้ยเพื่อนคู่หูกันนี่ แม่เอ้ยแม่
โห
เนี่ย อยู่ไสเดียวเนี่ย
กูก็อยู่หนังห่านหนังทุ่มนี่นะมักเธอ
บักป่องบักแก้ว
ออกมาหาเฮาได้เฮ้ยเฮามีเรื่องปรึกษาหารือเฮ้ย
ตัวละครคู่หูคู่หนังตะลุงหรือหนังประโมไทยที่อีสาน ที่คุ้นหูกันมานาน ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งสำเนียงพูดและตัวละคร จนคนอีสานเรียกกันชินปากว่า หนังบักป่องบักแก้ว แทนหนังประโมไทยนั่นเอง หนังประโมไทยจะนิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกับหนังตะลุง โดยอาจจะหยิบยกมาเล่นบางบทบางตอน มีบางคณะได้นำวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านอีสานมาทำการแสดงด้วย หนังประโมไทยคณะเพชรศรีนวลบ้านโจดตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ถือเป็นคณะหนังประโมไทยที่อยู่คู่ชาวอีสานนับหนึ่งร้อยปี ปัจจุบันเป็นรุ่นลูกและลูกเขยมาสร้างสรรค์ต่อ จากนั้นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีการเปิดนิทรรศการวันอนุรักษ์มรดกไทย ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงนำหนังประโมไทยศิลปะการแสดงที่กำลังเลือนหายของคณะเพชรศรีนวลออกมาปลุกเพื่อทำการแสดงอีกครั้ง และเตรียมนำมาต่อยอดทั้งผลงานด้านการวิจัย และการเรียนรู้ศิลปะท้องถิ่นอีสาน เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์
การแสดงหนังประโมไทยเนี่ยมันเป็นการแสดงคล้ายคลึงกับหนังตะลุงทางภาคอีสานมาก ต่างกันตรงดนตรี ต่างกันตรงสำเนียงการพูด วิธีการพูดตัวหนังก็มีความแตกต่างกันบ้าง ทำอย่างไรถึงจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาสืบสานในส่วนของศิลปะการแสดงในส่วนของหนังประโมไทย เพื่อให้ศิลปะตัวนี้ได้สามารถสืบทอดต่อต่อลูกต่อหลานไปในอนาคต ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของศิลปะของอีสานที่เราซึ่งเราจะต้องคงรักษามันไว้ครับผม
หลายปีที่การแสดงถูกพักลง ทั้งตัวหนังที่มีการเสื่อมสภาพ ดูได้จากหีบบรรจุตัวละครที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ในวันนี้ได้กลับมามีสีสันอีกครั้ง หลังจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้ให้โอกาสมาแสดง ก็ทำให้ทั้งคณะกลับมามีรายได้อีกครั้ง
พวกผมนี่ในฐานะเป็นลูกเป็นหลานสืบทอดมาก็เลย จันลงไว้อยู่แล้วทีนี้พอท่านมาก็ก็ก็เขินอยู่บ้างนะกลัวไม่เหมาะกลัวไม่ไม่ประทับใจกลัวไม่ ไม่ดีพอ คดีไปก็ได้รับได้ได้เห็นการต้อนรับจากท่านครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์มาจากมหาลัยกาฬสินธุ์เป็นอย่างดีกำลังใจก็มาทีนี้ก็อยากอยากจะไปร่วมอยากไปแสดง
ก็เลยมี ดีความดีใจที่คณะหนังประโมไทยได้มีโอกาสไปแสดงที่มหาวิทยาลัย มีผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงผู้ว่าราชการ มานั่งดูมาให้มาให้กำลังใจของคณะผม ดีใจมากที่สุดเลยครับ
เสียงระนาดเอกผสมกับเสียงขับร้องด้วยบทกลอนประกอบท่วงท่าของตัวละครได้ถูกนำมาเผยแพร่อีกครั้งโดยหวังเพียงว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบอีสาน หากไม่มีคนสืบทอดต่อไปก็ขอให้การแสดงเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า ในอดีตมีมหรสพประเภทนี้อยู่คู่ชาวอีสานมานานและนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานอย่างแท้จริง NBT ที วี อีสานรายงาน